วิวาห์อลเวง บทที่ 49 ได้ฤกษ์วันแต่งมาแน่นอนแล้ว แม่เร่งวันเรื่องแต่งงานนี้มาก แม่กอดหล่อนเอาไว้แล้วบอกว่าเวลาแม่คงจะเหลืออีกไม่นานมากนัก แม่อยากเห็นงานมงคลของหล่อนและหล่อนจะทำฉันใดได้อีก ไม่มีโอกาสบิดพลิ้ว แน่ละว่าชาวีแทบจะชัยโยโห่ร้องด้วยความสะใจเป็นอันมาก เพราะเขาเฝ้าเพียรอยากแต่ง หล่อนบอกกับเขาว่าอย่าคิดนะว่าแต่งแล้วจะทำให้ผูกพันกันไปตลอดนะ เอาน่าไม่ลองไม่รู้ แต่งเป็นแต่งก่อนผมมีวิธีผูกพันคุณเอง แม่เขากับแม่หล่อนเริ่มเข้ากันได้ดี คุณจันแจ่มนั้นเรียกว่าเห็นแก่คนที่กำลังจะจากไป ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ขุ่นเคืองอะไรมากไปกว่าอายุของคุณเทวี ที่มากกว่าพัฒนา เธอคิดว่าคุณเทวีหลอกพัฒนาให้ลุ่มหลง กว่าจะรู้ว่าเป็นความรักเธอยอมละวางทุกอย่าง แม่มณีรู้ว่า ฉันไม่ต้องอดทนอีกนานแล้วนี่ เพราะเขาก็จะจากไปอยู่แล้ว เธอเตรียมจัดงานให้ตามประสงค์ของลูกชายและทิพเกสร หญิงสาวบอกอยากได้ความเรียบง่าย ดังนั้นจึงเอนเอียงไปทางชาวีเสียมากกว่า เขาบอกว่าครั้งเดียวของชีวิตขอให้ใหญ่ แต่จะให้ใหญ่ที่นี่ไม่เข้าไปจัดในเมือง เขาบอกหน้าตาเฉยว่า รักของผมเกิดที่นี่และผมอยากให้อยู่ที่นี่มากกว่าคนที่นี่หากจะออกไปงานแต่งผมในเมืองคงจะไปกันลำบาก แต่คนในเมืองมาที่นี่ได้ไม่ลำบาก เป็นเหตุผลที่น่าฟัง และทิพเกสรกำลังคิดถึงงานแต่งของตัวเอง ที่คงจะไม่เหมือนเคยวาดหวังเอาไว้สมัยเป็นสาวๆ แน่นอน คืองานแต่งในโบสถ์ที่มีเจ้าสาวมาดเก๋ไก๋ ตอนโยนช่อดอกไม้ หรือตอนยืนให้คำสัญญา แต่นั่นแหละ หล่อนไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ และเจ้าบ่าวของหล่อนก็ไม่ได้นับถือด้วยเช่นกันเป็นไปไม่ได้ที่จะดัดจริตไปเข้าโบสถ์ และงานตามโรงแรมบรรยากาศสุดเลิศแต่นี่ชาวีก็บอกกับหล่อนว่าเขาจะสรรหาบรรยากาศสุดเลิศนั้นให้แก่หล่อนเองให้แก่หล่อนเหมือนกัน ผมสัญญาจะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันหากตามใจผม เขาทำให้หล่อนหวั่นใจ เพราะดูเหมือนกับงานแต่งชาวีจะแสดงออกว่าเวอร์ เอาไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว งานแต่งนี่หนเดียว ลองหลายหนสิ หล่อนขู่เอาไว้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต จะแม่คุณ ทำตามผมบอกไว้นะ เขากะการมามากมาย หล่อนพยายามจะวางเฉย ตอนนี้ประจักษ์แล้วว่าเขามีความรักกับหล่อนมากมายเพียงใด อย่างไรหล่อนเองก็คงไม่ไปไหนแม้การเริ่มต้นความรักจะไม่ค่อยงามเพราะเขาปล้ำหล่อนแต่ทิพเกสรก็ถือว่าเมื่อพลาดไปแล้วกับชายคนใดก็ขอให้เป็นชายคนเดียวและท่าทีของเขาที่แสดงออกต่อหล่อนก็ดูจริงจังจะต้องคิดมากไปใหญ่อีก บัวรินก็หายไปนึกกลัวอยู่เหมือนกันว่าหล่อนจะตามมาอาละวาดในงาน นึกถึงฉากร้ายๆของหนังไทยที่มีตัวมารมาราวีในงานแต่งแต่ชาวีบอกกับหล่อนแข็งขันว่าเขาไม่ยอมให้บัวรินทำแบบนั้นแน่นอน แต่ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นที่นายอำนาจแวะเข้ามาหาตอนกำลังเตรียมงานกันอยู่พร้อมกับการ์ดเชิญทิพเกสรและชาวีอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าอดถามไม่ได้ ใครจะแต่งคุณอำนาจจะแต่งใหม่ตอนนี้หรือไง เขาค้อนขวับและว่า โดนนางแม่หมูที่บ้านเอาตาย ทิพเกสรกระแอมเบาๆเหมือนเตือนสติพร้อมกับบ่นว่าผู้ชายนี่ไงนะพอลับหลังเมียชอบหาคำมาเรียกไม่ดีเลย นายอำนาจยิ้มเรียราด การ์ดใครล่ะครับของวริน อาฮา ชาวีรีบคว้ามาดูการ์ดแต่งงานสีชมพูหวานและมีภาพถ่ายของหล่อนกับเจ้าบ่าว อูแม่เจ้าบัวรินจะแต่งงาน หล่อนมีกำหนดแต่งก่อนแค่3 วันมีโน้ตเล็กๆแนบมาด้วยว่าแน่จริงต้องมา แน่ท้าทายผมด้วยเขาส่งต่อให้ทิพเกสร ไปด้วยกันนะ เขาเชิญคุณเปล่านี่เขาเชิญเราสองคนดูนี่สิ ตามมาด้วยซอง บนนั้นเขียนว่าเรียนเชิญผัวเก่าและเมียใหม่ ทิพเกสรทำตาปริบๆขณะที่ชาวีขำกากากก่อนหล่อนจะพลอยหัวเราะตามเขาบัวรินคิดอย่างไรกันหนอหล่อนมีวิธีคิดแปลกๆแบบคาดไม่ถึงหล่อนยังกล้าจะเรียกชาวีว่าผัวเก่าและให้หล่อนเป็นเมียใหม่เออแน่ มีเมียเก่าแล้วมีเมียใหม่ด้วยหรือไรกัน เดี๋ยวเอาเงินใส่ซองนี้คืนกลับไปดูซิว่าตอนรับซองแล้วจะเป็นยังไง สามีใหม่เขาจะว่ายังไง อ้อทิพเกสรทำเสียงต่ำๆในลำคอ ยอมรับแล้วหรือว่าเป็นผัวเก่าชาวีสะดุ้งเล็กน้อย เปล่ามันก็แค่เพื่อนๆกันเข้าใจผิดกันไปเอง ผมว่าสามีคนที่บัวรินจะแต่งงานด้วยคงไม่รู้สึกหรอกครับ อ้าวทำไมล่ะ เพราะเขาเป็นฝรั่งแล้วอ่านภาษาไทยคงจะไม่ได้ ไม่งั้นเธอคงไม่กล้าเขียนมา อ้อเป็นฝรั่ง ไม่ได้เป็นมะละกอชาวีหัวเราะเต็มเสียงแต่ทิพเกสรไม่ยอมหัวเราะด้วย ผมว่าเขาแต่งก่อน3 วันนี่คงต้องการตัดหน้าแล้วทางที่ดีผมแนะนำได้ก็คือ อย่าใส่ใจกับคำท้าทายนายอำนาจแนะนำผมไปเรียนคุณนายมาแล้วแม่ผมว่ายังไง เธอบอกว่าก่อนจะแต่งงาน3 วัน 7 วัน ห้ามเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพ่นพ่าน อ้าว แม่ผมพูดขนาดนั้นทีเดียวหรือ มันจริงนะครับ โบราณว่าเอาไว้ คนจะมีงานใหญ่จะทำอะไรต่ออะไร ต้องระวังเรื่องการเดินทางไปในบางสถานที่ อาจจะมีเคราะห์ จะใส่ซองไปเกื้อหนุนจุนเจือเมียเก่า เอ้ย เพื่อนเก่าสักเท่าไหร่ ผมจะจัดการถือไปให้เอง สมดังต้องการ แล้วเรื่องงานทางโน้นหรือคำกระแนะกระแหนอะไร ผมจะนำกลับมารายงานเอง เพื่อนว่าหล่อนเสียสติที่วางการ์ดให้แก่ชาวี หลังจากที่หล่อนทำเพื่อนพ้องช็อก ที่หล่อนจะแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ ไม่มีใครยอมเชื่อว่าหล่อนมีความรักเกิดขึ้นจริงๆเลยสักคน แต่หล่อนก็ยืนยันการแต่งงาน เพราะชายหนุ่มคนนั้นอยากทำเช่นนั้น คบกันครั้งแรกหล่อนยังวางเฉย ไม่สนใจใยดีแต่เข้ามาทุกวัน มาพบหล่อนทุกวัน พยายามนักหนาที่จะแสดงออกใส่ใจต่อหล่อน โดยไม่สนใจว่าหล่อนจะคิดจะรู้สึกยังไง เขามั่นคงและหล่อนก็พอใจมาทีละน้อย จนกระทั่งเขารวบรัดขอหล่อนแต่งงาน แต่งงานหล่อนเคยคิดแต่ไม่ใช่กับเขา แต่ชาวีเองก็จะแต่งงาน เพราะฉะนั้นหล่อนควรจะตอบรับ และแต่งก่อนหน้าชาวีจะแต่ง หรือเรียกว่าตัดหน้าว่างั้นเถิด หนุ่มฝรั่งเขาไม่สนใจอดีตของหล่อน บัวรินกลับไปเยี่ยมบ้านนาไปหาแม่ และถามแม่ว่าจะคิดอย่างไร หากหล่อนจะแต่งงานจริงจัง และแต่งกับฝรั่งที่มีฐานะการเงินมั่งคั่ง บางทีหล่อนอาจจะไม่ต้องอยู่ในไทย หล่อนไม่ได้ฝัน เพราะเขาคนนั้นบอกหล่อนอย่างนั้น มีงานแต่งรับรองให้สมหน้าตาเกียรติยศที่หล่อนเคยเป็นถึงรองนางงาม และเอาชนะถ้อยคำเยาะหยันของผู้คนได้ว่า หล่อนดีแต่ลอยละล่องเป็นอีหนูของคนนั้นคนนี้ หล่อนจะแต่งงานมีพิธีและที่สำคัญ หล่อนได้ตัดหน้าชาวีด้วย ได้แต่งก่อนเขา เยาะเย้ยเขาได้ว่าหล่อนก็หาดีได้เหมือนกัน หล่อนมั่นใจตอนเขียนเชิญเขา และเชิญแม่คนนั้นฝากผ่านไปกับคุณอำนาจ และคิดว่าเขาคงจะมา ชาวีไม่ชอบการท้าทาย แต่หล่อนคิดผิด เมื่อวันงานของหล่อนมาถึงนายอำนาจมาแทน ถือซองค่อนข้างหนักหนากลับมา แล้วไม่ใช่ซองที่หล่อนเชิญเข้าไปด้วย เป็นซองของชาวีเอง เขียนมาบนหน้าซองให้หล่อนปวดร้าวใจ ทิพเกสรชาวี ตามด้วยนามสกุลของเขา บัวรินพูดไม่ออก คุณสองคนขอให้บอกว่ามีความสุขมากๆ มีลูกหัวปีท้ายปี ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร ใช้ได้หรือเปล่าวะ นายอำนาจพลันเอ่ยถาม เพราะว่าเขาเป็นฝรั่ง บัวรินเม้มปากเข้าหากันย้อนไปว่า เจ้านายคุณไม่แน่จริง แน่น่ะแน่อยู่แต่ว่าเขาไม่อยากให้คุณแสลงใจเปล่าๆจะแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาทั้งทีเดี๋ยวเผื่อจะหักใจไม่ไหวยังอะไรอาวรณ์ บัวรินนิ้วหน้าตานี่มาเยาะเย้ยหล่อนชัดๆฉันคิดว่าเขาไม่กล้าคอยดูนะงานเขาฉันจะไป แต่แม้แต่งบ้านนอกงานคงจะเชยเปิ่นเชิม นายอำนาจยิ้มในหน้าจะแต่งแบบเชยแค่ไหนไม่สำคัญหรอกครับผมมันอยู่ที่ว่าคนแต่งกันสองคนมีความรักมีความสุขต่อกันจริงไหม ว่าแล้วก็เพ่นหนีไม่อยากเห็นบัวรินอารวาสนั่นเองบัวรินก็บอกตัวเองว่าต้องหักใจเจ้าบ่าวของหล่อนไม่รู้เรื่องราวอันใดด้วย เขามีแต่ท่าทางเสน่หาให้หล่อนเท่านั้นเอง มากมายนักหนาตรงนั้นหล่อนควรจะพอใจได้แล้ว หญิงสาวบอกตัวเองชาวีคืออดีตคือเงาที่ไม่เป็นของจริงหรือของแท้ห่างไกลเจ็บปวดไม่มีความสุขสงบเมื่อมีเขา สิ่งที่คิดว่ารักนั้นคือความลุ่มหลง ต้องตามเขาแล้วก็ไม่ได้มา หล่อนอาจจะเป็นนางร้ายมากกว่าที่เคยทำแต่ท่าทีของเขาต่างหากที่ปิดกั้นและหล่อนเองก็ยังมียางอาย งานนี้ทำให้หล่อนเชิดหน้าได้อีกหนทำให้หล่อนมีโอกาสที่หล่อนบอกตัวเองว่า จะไม่ยอมเสียไปเพื่อเขาอีกแล้วหล่อนจะเริ่มชีวิตใหม่ รักหนาคงจะมีมากเพราะคนที่อยู่ข้างหล่อนให้หล่อนและหล่อนก็จะให้ตอบกลับไป รักเหมือนกฎเกณฑ์ที่ว่า Action เท่ากับ Reaction จะให้มีด้านเดียวไม่ได้ บัวรินเลยเชิดหน้ายิ้มสง่างามแม้ลึกๆในหัวใจจะมีบาดแผลและรอยน้ำตาฝังอยู่ในซอกมุมก็ตามทีหล่อนจะไม่โหยหาสิ่งเก่าในอดีตอีกหล่อนจะเดินไปข้างหน้าจะดีจะร้ายหล่อนได้รู้ว่ามันอยู่กับหล่อนเพียงคนเดียว คนอื่นเห็นทีจะไม่เกี่ยวกระมัง ถามว่ายังรักชาวีไหม มีแน่นอนแต่รักนั้นเมื่อคว้ามาให้ตัวเองไม่ได้หล่อนก็จะไม่เรียกร้องไปหามันอีกแล้ว จบสิ้นกันที คุณเทวีนั้นรู้ว่าวันเวลาของเธอคงจะสั้นนัก กลับจากงานลูกสาวคงจะเข้าโรงพยาบาลและเธออยากให้แน่ใจว่าพัฒนาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าที่เธอหวั่นใจ เธอไม่อยากให้เขาบวชชีวิตในทางโลกน่าจะยังงดงามมากกว่า เธอบอกเขาแกมล้อเลียนว่า ไม่ต้องบวชให้ฉันหรอกนะพัด ตอนฉันจากไปน่ะ เขายิ้มเก้อเก้อ ทำบุญให้ฉันทุกวันก็พอหรือทำเฉพาะบางวันก็ได้ฉันก็ไปสุขสงบพอมีบุญหนุนส่ง ทำไมพูดแบบนี้เขาสวมกอดเธอ ฉันอยากให้คุณมีชีวิตต่อไปเริ่มต้น ก่อนเขาจะท้วงเธอปิดปากเขาไว้ ยายหนูคนนั้นน่ารัก น่ารักตายละพัฒนาคิดในใจ ยายหนูสำหรับเขาแก้วดาราเหมือนหนูผี ฟังฉันนะทำตามฉันขอ อย่าให้ฉันไปไม่สงบ หลายปีจำได้ไหมกี่ปีที่มาอยู่กับฉันน่ะ เขาส่ายหน้าเอามือเธอพ้นออกไปจากปากตัวเองก่อนจะบอกว่า วันเวลาแห่งความรักบางทีเราก็ไม่อยากจะไปนั่งนับมันแบบใจจดจ่อแต่ให้มันผ่านไปเป็นช่วงเวลาที่ดีๆที่เรามีต่อกัน น้ำตาซึมในดวงตาของเธอเขาไม่รู้หรอกว่ามันเป็นความปวดร้าวแค่ไหน หากว่าจะต้องจากกันไม่มีโอกาสอยู่ด้วยกันอีกคนเรามักจะอาวรณ์ต่อการพลัดพรากสูญเสียแต่เธอก็พยายามรำลึกถึงคืนวันดีๆที่มีต่อกัน ผู้ชายคนนี้อายุน้อยกว่าเธอแต่ความรักของเขาที่มีต่อเธอไม่เคยน้อยลงเลยสักนิด เขาดูแลเธอให้ทั้งเงินทั้งความรู้สึกและทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสามารถเผื่อแผ่แบ่งปันมาได้เธอไม่ปฏิเสธเลยว่านอกจากพ่อของทิพเกสรแล้วเธอรักเขาอาจจะรักมากกว่า มันเป็นเหมือนรักในยามทุกข์ก่อนจะสุขสงบอีกหนแล้วสุดท้ายเธอก็ต้องเอ่ยคำล่ำลา กลับไปจากนี่คงเข้าโรงพยาบาล เธอบอกเหมือนรำพึง เหนื่อยเหลือเกิน ผมรู้ เขาบอกผมจะอยู่ข้างคุณ แล้วพอไม่มีฉัน รับเด็กคนนั้นได้ไหมพัฒนา ฉันจะไม่บอกอะไรมากไปกว่าขอให้ฉันพบแก้วดาราตามลำพังสักครั้งจะได้ไหม ชายหนุ่มทำตาตื่นทำไมครับ ขอให้ฉันได้ไหม เสียงถามย้ำอีกหน บ้าหรือเปล่าวาแก้วดาราถามตัวเองเมื่อเขาโทรมาบอกว่าคุณเทวีอยากพบ หล่อนก็ขับรถมาก่อนมาหล่อนบอกมารดาเจ้าทิพทองอ้าปากค้างร้องเสียงหลง จะบ้าหรือแก้วไปทำไมไม่ให้ไปนะผู้หญิงคนนั้นจะอยากพบลูกทำไม ไม่รู้สิคะไปพบคงจะรู้แต่แก้วคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเขา เจ้าผู้เป็นมารดาทำท่าเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าละอาย เขาอาจจะยกสามีให้แก้วนะคะ ได้ดูพูดเข้า แต่หล่อนขับรถออกมาเสียก่อนได้พบกับคุณเทวีที่บ้านพักในไร่ของพัฒนาไม่มีเขาเหมือนเขาจะหลบหน้าไป คนที่มารอต้อนรับหล่อนคือทิพเกสรเพื่อนสาวส่งมือมาให้บีบ แก้วขอบใจที่มาแม่อยากพบเธอแม่ไม่ค่อยจะมีแรงเดินทาง เรื่องอะไรรู้ไหม ฉันว่าเธอก็พอจะรู้นะ แก้วดาราถอนใจ เก๋ มันตลกไหมที่ฉันรีบมาที่นี่ เหมือนเสนอหน้ามารอรับของเหลือเดน ทำไมใช้คำนั้น ฉันพูดผิดไป แก้วดาราเสียใจกับคำพูดของตัวเองเหมือนกัน ไม่ใช่เหลือเดน สามีของคนอื่น เหมือนเป็นผู้หญิงไร้ยางอาย ที่แสดงตัวเอาไว้ว่าอยากได้สามีของแม่เธอ ฮ่า ทำได้ไงหนอนี่ จริงไหม หล่อนก้าวเข้ามาพบมารดาเพื่อน คุณเทวียิ้มแย้มรอรับ ไม่ได้มีท่าทีที่ทำให้รุ่มร้อนหรือหนักใจ นอกเสียจากจะเอ่ยว่า ตามสบายนะหนู ถือว่ามาคุยกัน เพื่อนสนิทที่สุดของยายเก๋เลย ค่ะ และหนูก็เป็นคนที่พัฒนาเขาพูดถึงอย่างชื่นชมเสมอ ชื่นชม หล่อนทำจมูกย่น เขาพูดอย่างนั้นแน่หรือคะ หรือว่าคุณแม่ สรุปให้ฟังดีๆสำหรับตัวหนู เขาชอบหนู บางทีเขาอาจจะกระดาก แล้วแม่อยากให้หนูมองว่าเขาไม่ใช่ของเหลือเดน แก้วดารายิ้มเก้อเก้ออุบอิบบอกว่า แก้วไม่ได้คิดแบบนั้น เพียงแต่แก้วกลัวอย่างเดียว กลัวอะไร กลัวว่าเขาไม่มีใจจะหันเหมา กลัวเขาจะไปบวช นั่นทำให้คุณเทวีเลิกคิ้วมองแล้วถามยิ้มยิ้ม หนูยอมให้เขาบวชโดยสงบไหม คงไม่มั้งคะ แต่แม้มันคงจะไม่น่าดูสักเท่าไหร่หากว่าแก้วไปทำแบบนั้น รับปากแม่สักข้อ ค่ะ ดูแลเขา ทนหน่อยหากตอนแรกเขาจะทำเฉยเมย แต่แม่เชื่อว่าเขาไม่ได้ว่างเปล่า ไม่ได้มีน้ำใจกับหนูสักนิด เขามี แต่เขาอาจจะไม่กล้าแสดงออก แต่แม้ แก้วก็แสดงออกมามากแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไร แก้วจะอดทนต่อไป โดนเขาว่ามาสารพัด ก็ทำไงได้ล่ะคะเทใจไปแล้ว นั่นทำให้พัฒนาได้ยินเหมือนกัน เพราะเขาอยู่ถัดไปอีกห้อง ที่แก้วดาราไม่ทันได้เห็นเขา ตอนแรกเขาอยากจะโกรธคุณเทวี ที่เธอเรียกแก้วดารามาพูดจาเช่นนี้ แต่แล้วเขาก็อดใจไว้ได้ทัน นั่นคือความปรารถนาดีที่เธอมีต่อเขา และเขาเพิ่งรู้ใจของแก้วดาราด้วย เด็กนั่นรักเขา เด็กพอๆกับทิพเกสร เขาจะทำอย่างไรได้ เขาก็เหมือนพ่ายแพ้ใจตัวเองเหมือนกัน ได้ยินเสียงคุณเทวีเอ่ยต่อ ขอฝากของที่แม่รักไว้ในมือเธอ ดูแลเขาห่วงใยเขา แน่นอนว่าเขาต้องบอบช้ำมากมายนัก อย่าทิ้งเขา และอดทนมากหน่อยก็แล้วกัน หากว่าหนูรักเขาเพียงพอ ชายหนุ่มสะอื้นในอกเบาๆ และเขาก็อยากได้ยินว่า หนูผีของเขาจะตอบว่ายังไง ก่อนจะได้ยินชัดเจนนัก ค่ะคุณแม่ แก้วจะอดทน เพราะแก้วรู้ว่าเขาไม่ได้อีหนังขังขอบแก้วสักเท่าไหร่ แต่แก้วจะทน เพราะแก้วรักเขา สารภาพเลยนะคะว่ารักหมดใจ